เที่ยงคืนอะไรอย่างงี้เนาะเมื่อก่อนเนาะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ดูตลอดเลยอะตั้งแต่ดีเจพี่ๆแบบรุ่นเก่าจนตอนนี้เป็นน้องใหม่ๆอีกแล้วนะคะพอได้ไปออกแล้วแบบทุกคนแบบน่ารักมากๆแต่เราชอบทีมงานมากๆยิ่งตอนที่เป็นพี่ปอมแปมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นพีคมากคือแบบไม่ต้องแกล้งเราแต่ทำให้เรารู้สึกว่าเราโดนแกล้งได้คือเขาทำให้เราขำตลอดเวลาแล้วสนุกสนานตลอดเวลาแล้วแบบคนดูก็คือดึกขนาดนั้นยังรอดูตลอดเรารู้สึกว่าเป็นรายการที่แบบดีมากๆ นอกเหนือจากการที่ได้เปิดกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะคะทำผลงานดีๆแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะไปออกอีกบ่อยๆ เลยสำหรับ Five Live French ค่ะ Happy Birthday
Happy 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 เนี่ย ออโต้อ๋อโฟกัสแอดฟิ
โอเค เจ็ดนาทีครับ เบรกเจ็ด